สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามเสียงนะคะ มาตามเสียงนะคะ น่าจะเป็น ลูกหมาหรือเปล่านะคะ หมาจรแล้วเขาคลอดลูกนะคะแม่จิ๋มได้ยินเสียงนะคะ ก็เลยมาตามเสียงนะคะ ตอนนี้มาตามเสียงจะเอานะคะ เป็นข้าวนะคะคลุกกับไก่นะคะ กระดูกไก่นะคะ เอามาให้คุณแม่เขานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นหมาจรนะคะ เพราะว่าเสียงอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังข้างหลังบ้านคุณแม่นะคะ อยู่ด้านหลังบ้านคุณแม่นะคะ เพราะว่าบ้านแม่จิ๋มจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อ พี่ด่างเนาะชื่อพี่ด่างนะคะ กินข้าวไหม กินไหมกินไหม มาตามเสียง เนื้อแม่ไอ้นังกับสิฮะ มากินแล้วเนี่ยเอาข้าวมาให้สงสารอ่ะ เนี่ยเห็นจุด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 แล้วมากินแล้ว ดูลูกเยอะเลยนะคะ ลูกดกมาก ได้ยินเสียงร้องถึงบ้านมองนะบอมเหนือใช่ไหมก็ได้ยินเสียงก็มาตามเสียงนะคะ เนี่ยทางนี้ก็มาตามเสียงเหมือนกันนะคะ ว่ามีเสียงลูกหมาร้องหรือเปล่านะคะ เราเหมือนนัดกันมาเจอกันเลยนะคะ แต่อยู่คนละฟากนะคะ เนี่ย เป็นรอยต่อนะคะ น้ำ กินไหมลูกอ่ะ กินแล้ว อ่ะ ข้าวเร็วๆอ่ะมากินเร็ว อ่ะมากินเร็ว เร็วๆโอ้ดูลูกน่ารักมากเลยนะคะ หลายตัวเลย อำเนื้อมูจุแม่ว่าโอ้เยอะมากเลยนะคะ โอ้หิวนมแน่เลย อุ้ยบางตัวก็นอนนะคะ ดูนะคะ นอนนี่นะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะ เป็นหมาจรนะคะ เด็กๆนะคะ เป็นหมาจรนะคะโอ้ตัวจ้ำม่ำเลยนะคะ เป็นตัวจ้ำม่ำเลย โอ้ยดูเสียงร้องนะคะ เนี่ยคุณแม่ได้ยินเสียงร้องนะคะ เราก็เลยถือข้าวมาด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ กระดูกไก่ร่วง นี่นะคะ
ดำ
มากินแล้วมากินแล้ว ให้แม่กินก่อนเร็ว มากินเร็ว มากินเร็วห้ามดุนะเดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้กินทุกวันเร็วๆดูลูกนะคะน่าเอ็นดูจริงๆนะคะ เสียงร้องโอ้ ไม่รู้ว่าร้องเพราะความหิวหรืออะไรนะคะ ดูนะคะ ยังไม่ลืมตาเลยแล้วนะคะ ยังไม่ลืมตาเลยนะคะ มาแล้วนะคะ ช่วยแกะนมให้คุณแม่หน่อยนะคะ เรามีนมนะคะ นมของพลายปันปันนะคะ เอามาแบ่งให้น้องๆนะคะ เอามาให้น้องๆกินด้วยนะคะ แกะแล้วก็เทใส่จานให้หนูหน่อยค่ะ แกะใส่จานให้แม่ควานหน่อยนะคะ มาแล้วเจอกันนะ โอ้ดูเสียงร้องนะคะ หิวหรือเปล่า กินนมไม่เพียงพอ โอ้โหเสียงร้องนะคะน้องอาศัยอยู่ชายคาพุ่มไม้นะคะพุ่มไม้นะคะ เสียงร้องสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ
ไปเข็นแม่
สงสัยไม่ได้กินนมแม่นะคะเอานมนี้ให้น้องกินได้ไหม
ดำ
โอ้ห่วงลูกเหมือนกัน
น้องลูก
ห่วงลูกเหมือนกันเอานมไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะเอาวางไว้ให้เขาเนาะให้เขาออกมากินอ่ะ มากินเร็ว กินเร็วเร็วเร็วออกมาเร็ว เร็วเร็ว ห่วงลูกเหมือนกันนะเนี่ย เป็นหมาจรนะคะเราก็ต้องระวังด้วยนะคะหมาลูกอ่อนค่อนข้างจะห่วงลูกเนาะ แต่ลูกๆนะคะ น่าจะหิวนมนะคะน่าจะหิวนมนะคะ อุ้ยทางนี้มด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 ใช่ใช่ใช่มดตอมมดตอม ดำๆเนี่ยนะมดตอมเต็มเลยดูนะอุ้ยเอ็นดู มดตอมน้อง จับไม่ได้นะคะแม่ขาอยากช่วยเขาจังเลยนะคะแต่แม่เขาห่วงนะคะ แม่เขาห่วงไปแล้วไปแล้วเริ่มไปหาโอ้ลูกดกเลยกี่ตัวคะนับสิ หลายตัวเลยนะนั่น อยู่กับอกแม่อีกโอ้หลายหลายตัวเลย อยู่ข้างนอกนี่ก็3 4 5 6น่าจะ6ตัวไหม โอ้หิวใช่ไหมลูกหิวใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะเอาข้าวมาให้เขานะคะเขาจะได้คุ้นเคยเนาะ เราจะได้เล่นกับลูกเขาได้นะคะ อันนี้เป็นหมาจรนะคะแม่ขา นอนอยู่ใต้พุ่มไม้นะคะมาตามเสียงนะคะเห็นเสียงตัวเล็กร้องนะคะเราก็มาตามเสียงสงสัยจะหิวนมแน่เลยนะคะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะแม่จิ๋มก็นี่นะคะเราจะทิ้งนมนะคะแล้วก็ข้าวไว้ให้แม่นะคะแม่น้องหมานะคะ สงสัยลูกๆจะหิวนมนะคะลองหานมเพราะว่ายังไม่ลืมตาเลยนะคะน่าจะได้ประมาณกี่วันเนี่ย2 วัน 3 วัน
นึกเดี๋ยวลองถึงขายสิ
น่าจะได้ประมาณกี่วันคะ ประมาณกี่วัน อ๋อน่าประมาณ5แล้วนะคะลูกที่เราเห็นนะคะน่าจะได้4 วันได้นะคะเพราะว่าบางตัวก็ยังไม่ลืมตาเลยนะคะ ยังคลานอยู่นะคะยังหาแม่อยู่นะคะโอ้ยน่ารักจริงลูก ดูนะคะแม่เห็น กันไหมคะ แม่จิ๋มก็ไปซูมนะคะเราใกล้ไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณแม่ก็จะห่วงอยู่นะคะ ได้ยินแต่เสียงนะคะอิกอักอิกอักใหญ่เลยนะคะหิวหรือเปล่าใจนะคะอากาศก็ค่อนจะร้อนด้วยนะ นี่ตัวเล็กทางนี้นอนแอ้งแม่งนี่แม่งอยู่อีกตัวนะคะ เดี๋ยวจะถอยเนาะแม่เขาออกนมกินข้าวนะ ไม่กินมา ดูนะคะ ตัวเล็ก <laughs> น่ารักมีแต่ขนาดนี้ทั้งนั้นเลย อยากให้กินนมนะคะนี่นมคุณแม่เอามาวางนะ เป็นข้าวคลุกนะคะกับกระดูกไก่เขาห่วงนะคะแม่ห่วง
ดื่มหม่อมเออสิ
หิวน่าจะหิวด้วยความหิวเพราะว่าไม่ได้กินนมเนาะ ทำไมถึง เพราะว่าเขาเป็นหมาจรนะคะเป็นหมาจร ดูทั้งห้อยแล้วหิวนมนะคะนมโอ้ยไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะว่าแม่เขาหวงนะคะแม่หวง โอ้
อ้อยล็อกตีโน่ จำ
แม่เขาไม่มาสิ
ออกเถอะแล้วก็ออกแล้วตอนกลางคืน
ต้องแม่เขาออกไปหากินก่อนคะ
อืม
อ๋อ เราถึงจะมาหาลูกเขาได้ เขาจะหางลูกเขาบอกเขายังเล็กนะ
อ๋อเคยอยู่ไปกินอยู่หลังบ้าน
อ๋อ
จำ
นู่นบางคนตัวนะคะนอนหมดแล้ว หิวสงสัยจะหิวรอความหิวนะคะ โอ้ยน่าเอ็นดูจริงๆนะคะแม่ค่ะไม่รู้แม่จิมจะช่วยยังไงเนาะเพราะ แม่น้องหมาจะห่วงลูกหมาลูกอ่อนนะคะหมาลูกอ่อน ร้องนะคะสงสารมากๆนะคะแม่ค่ะ จิมก็ได้แต่เอาอาหารนะคะมาวางให้คุณแม่เขาแล้วก็นมนะคะบำรุงนะคะให้เขามีน้ำเยอะๆนะคะจะได้เลี้ยงลูกเขาแข็งแรงและปลอดภัยเนาะ น้องเป็นหมาจรจัดนะคะ เรามาตามเสียงน้องตัวเล็กร้องนะคะเรามาเจอกัน นี่นะคะโอ้น่าเอ็นดูมากเลยค่ะดู โอ้โหนอนไปแล้วค่ะหลับไปแล้วค่ะ ร้องเพราะความหิวนะคะอากาศก็ค่อนข้างร้อนด้วยนะคะ โอ้โอ้โอ้ลูกโอ้ย แม่ไม่ได้นะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะแม่เขาจะเลย ขู่เลยนะคะเห็นน้องอีกคนจะเข้าไปใกล้นะคะ ขู่ไว้เลยนะคะคุณแม่นะคะเราก็ความปลอดภัยเนาะเพราะน้องเป็นหมานะคะ เราก็ช่วยก็เอาอาหารนะคะมาวางไว้ตรงแม่คิดว่าคุณแม่จะออกมาทานนะคะ คิดว่าคุณแม่เขาคงจะออกมาทานเนาะก็เอาใจช่วยนะคะ ให้ลูกๆเขาปลอดภัยนะ ก็เยอะอยู่ลูกนะคะนี่เยอะ ดูนะคะบางตัวนะคะ <laughs> นอนแล้ว นะคะร้องไปหลับเลยนะคะเนี่ย โอ้หิวใช่ไหมลูกโอ้ร้องโอ้จะหิวนมดูนะคะน่าจริงๆนะคะแม่ขา โอ้ยทำยังไงจะได้ช่วยลูกหมาเนาะ นมนี้เขา
กิน
กินเนาะเนี่ยถ้าเขามาเห็นคือเขากินแต่ว่าตอนนี้น้องยังเดินได้นะคะน้องยัง เหมือนกับว่าคลืบคลานนะคะคลืบคลานเป็นเด็กเนาะ นี่ดูการเข้าไปหาแม่นะคะ <laughs> กินนมควานหาหรือยังเนาะ โอ้โหใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้ มีเยอะแยะนมเอามาเยอะเลยนะคะ จานไม่พอเดี๋ยวต้องเอาจานมาวางอีกหลายๆอันนะ มาวางไว้อีกหลายๆอันเลยนะคะดูนะคะ เอ็นดูจริงๆนะคะแม่ๆค่ะน้องอยู่ในโพรงเนี่ยนะคะ เป็นหมาจรเนาะใช่ไหมคะ
โจ
หมาจรค่ะไม่มีเจ้าของนะคะหมาไม่มีเจ้าของ นับซิมี ลูกมีกี่ตัวเห็นไหม ไม่เห็นเนาะเห็นไหมชัด น่ารักนะคะ แตะยังแตะต่อเลยน่าจะเพิ่งคลอดได้ไม่5 วันนะคะว่าอย่างสูงสุดไม่เกิน5นะคะ อากาศค่อนข้างร้อนอู้ฝนมาไม่เปียกเลยค่ะตัวเลย ฝนมานี่เปียกหมดเลยเนี่ย เนาะ นะคะน่าเอ็นดูจริงๆนะคะค่ะ ควานหานมดูนะ รอความหิวนะคะไม่ใช่อะไรคิดว่าเขารอความหิวเนาะเหมือนเด็กน้อย ร้องอยากนมนะคะ บางตัวนะคะร้องไปหลับไปแล้วค่ะเด็กน้อยเนาะหลับปุ๋ยไปเลยนะคะร้องไปความหิวแล้วก็หลับไปเลยนะคะ นี่ก็วางนะคะเป็นนมนะคะ กับข้าวกับ ไก่นะคะไว้ให้คุณแม่เขาค่ะ แม่จิมก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะสงสารเนาะสัตว์โลกด้วยกันนะ เขาก็คงหิวเหมือนเรานะอย่างเราก็คือเราสามารถหากินตรงนั้นตรงนี้ได้นะคะแต่น้องไม่มีเจ้าของนะคะน้องเป็นหมาจรนะคะ ก็ช่วยเราที่ช่วยได้นะคะไม่หาเอาความน่ารักนะคะของเจ้าตูบน้อยนะคะมาฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะ อันนี้คือแม่จิมมาตามเสียงเลยนะคะเสียงน้องร้องนะคะ โอ้โหดำเมี่ยมเลย นี่นะคะ น่ารักมาก
นมไม่เจอหานมไม่เจอ
ผมไม่เจอควานหานมนะคะแต่เชือกคือและเชือก แต่ละตัวควานหานมนะคะน่าจะมี5 ตัว น่าจะมีน้องหมา5 ตัว5 ตัวทั้งหมด5 ตัว นับได้แล้ว5 ตัวมีตัวดำ2 ตัว มีตัวดำ3 ตัวมีตัวดำ3 ตัว หาไม่เจอนะคะดูนะคะควานหานม นมอยู่ทางนี้ลูกเนี่ยออกมากินข้างนอกก็ได้ สงสารจังเลยทำยังไงเนาะ เจ๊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 ไม่เป็นไรลูกมาช่วยมาช่วย หนูเขาห่วงนะคะเขาห่วงลูก สรุปมี5 ตัวค่ะลูกน้อยมี5 ตัว มี5 ตัวนะคะแม่ออกมาแล้วเอามากินข้าวเร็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 ว
ได้ข้างใน
มากินข้าวเลยออกไปแล้วค่ะ นู่นคุณแม่นะคะ คุณแม่น้ำเนื้ออย่าทันไอ้โคนจี้นะคน โอ้แม่ห่วงเลยนะคะเข้าใกล้ไม่ได้นะคะพอดีน้องอีกคนจะช่วยดันน้องนะคะไปหาเต้านะคะ เข้าใกล้ไม่ได้เนาะ โอ้ยเอายังไงเนาะนู่นนะคะคุณแม่ยืนอยู่ทางโน้นนะคะออกไป
ไม่รู้
แต่เข้าใกล้ไม่ได้นะคะเข้าใกล้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวให้แม่เขาออกมาหากินข้าวนะคะเราจะปล่อยนะคะ ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักของน้องตูบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาทางนะคะ เพราะว่าแม่เขาออกไปแล้วนะคะ จะหาทางช่วยน้องนะคะ ได้กินนมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ